สะดวกอะค่ะแล้วก็ไม่เห็นเหล็กด้วยอะค่ะแล้วก็เหมือนดูราคาแล้วก็คือเป็นราคาที่ย่อมเยาสามารถที่จะจัดได้ค่ะตรงนี้สวัสดีค่ะชื่อรัตนกรเจริญผลค่ะเป็นคนไข้ของ Clearisma ค่ะวันนี้เข้าพบกับคุณหมอเป็นครั้งที่2ค่ะ คือเคยจัดแบบเป็นเหล็กมาแล้วค่ะรอบนี้ก็เลยอยากลองจัดแบบใสดูค่ะเพราะว่าเห็นว่าแบบสะดวกอะค่ะแล้วก็ไม่เห็นเหล็กด้วยอะค่ะแล้วก็เหมือนดูราคาแล้วก็คือเป็นราคาที่ย่อมเยาสามารถที่จะจัดได้ค่ะตรงนี้ Clearisma ก็จะสะดวกตรงที่ว่าเราไม่ต้องพบคุณหมอทุกครั้งอะค่ะก็คือพบคุณหมอแค่3ครั้งแล้วเราก็สามารถที่จะทำอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะโดยผ่านแอปพลิเคชันค่ะ การเข้าพบคุณหมอ3ครั้งค่ะครั้งแรกก็จะเป็นการเคลียร์ช่องปากสแกนฟันค่ะแล้วก็ครั้งที่2ก็คือมารับชุดอุปกรณ์จัดฟันแล้วก็ติด Attachment ครั้งที่3ก็คือก็มาดูความเรียบร้อยของฟันแล้วก็จบ คอร์สค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจัดฟันนะคะหรือจะเป็นการจัดฟันครั้งแรกหรือครั้งที่2อะค่ะก็สามารถที่จะมาจัดได้กับ Clearisma นะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเคสรีวิวนะคะราคา 39,900 บาทค่ะราคาเดียวจบจริงของแถมเพียบค่ะจัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma ค่ะ